สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามาแนะนำ Jiroj Studio ครับ อยู่ลาดพร้าว 42 นะครับ เป็นสตูดิโอเปิดให้เช่า 24 ชั่วโมง นะครับ ขนาดห้องก็จะยาว 11 เมตรนะครับ หน้ากว้าง 4 เมตร 50 สูง 3 เมตร 50 วันนี้นี่เรามีงานถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ แล้วก็มีคู่บ่าวสาวมา มีช่างภาพมานะครับ ก็ บ่าวสาวก็ แต่งหน้าทำผมเตรียมเสื้อผ้ามา ก็วันนี้เตรียมมาสัก 3 ชุดได้มั้งครับ ก็มีชุดแต่งงานชุดลำลอง ชุดสูทสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้นี่ เราเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเช่าจะจองสถานที่ไว้ถ่าย สตูดิโอไว้ถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายงานแฟชั่นถ่าย แบบ ส่งโปรไฟล์หรือถ่าย งานอะไรต่างๆ สื่อต่างๆ งาน เป็นถ่ายโปรไฟล์ใช้กับทางบริษัทประกันอะไรก็ มีนะครับ เรามีช่างภาพบริการด้วย ค่าเช่าสตูดิโอนี่ ตกชั่วโมงละ 500 บาท ก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับ ถ้าต้องการช่างภาพก็ช่างภาพนี่ก็ชั่วโมงละ 500 บาทเช่นกันนะครับ ถ้าจะเช่าทั้งสตูดิโอทั้งช่างภาพด้วย ก็ชั่วโมงละ 1,000 บาท ส่วนสำหรับลูกค้าที่จองสตูดิโอนะครับ 7 ชั่วโมงเราคิดเพียง 3,000 บาท นะครับ Jiroj Studio อยู่ลาดพร้าว 42 นะครับ เปิด 24 ชั่วโมง เบอร์โทรศัพท์นะครับจำไว้เลยนะครับ 086 788 8678 ถ้าใครอยากจะ มา จองสตูก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยก็ได้ครับ หรือไม่ก็ดูในเพจ ชื่อ Jiroj Studio นะครับ ถ้ามีสนใจมีงานส่งถ่ายอะไรก็ จัดได้เลยนะครับ อยู่ลาดพร้าว ไม่ใกล้ไม่ไกล แล้วเราก็มีบริการทั้ง มีช่างภาพแล้วก็มี ถ้าลูกค้าเช่าแต่สตูแล้วก็มาถ่ายเอง เราก็ยัง สอนและแนะนำการใช้ไฟสตูดิโอนะครับ ราคานี้ชั่วโมง 500 บาทนี่พร้อมอุปกรณ์ไฟให้หมด เราก็จะมีไฟให้ ไฟแฟลชสตูนี่ 3 ตัว มี trigger ลูกค้าเตรียมกล้องเตรียมเมมมานี่ก็ถ่ายได้เลยนะครับ อย่างวันนี้มีถ่ายพรีเวดดิ้งนี่ลูกค้าก็มีช่างภาพมาก็เช่าแต่สถานที่มาถ่ายกันชิลๆสบายๆสัก 4 ชั่วโมงก็ 2,000 บาท นะครับ ก็ มาถ่ายกันแบบชิลๆสบายๆเป็นส่วนตัว ไม่มีผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นแบบกันเอง ที่จอดรถก็ จอดได้สะดวกสบายนะครับ ขอเชิญนะครับ ถ้ามีใครสนใจอยากจะเช่าสตูอยู่ย่านลาดพร้าวติดต่อมาได้เลยนะครับ Jiroj Studio แล้วเราก็มีงานถ่ายอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ ถ้าผมมีงานใหม่อะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูกัน หรือเพื่อนๆไล่ดูย้อนหลังของเก่าๆก็ได้ ตอนนี้น่ามีสัก 200-300 คลิปแล้วครับ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำ มีทั้ง ถ่ายแบบดารามีกันครบหมดนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ติดตามคลิปหน้าต่อๆกันไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ